สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามีกระเป๋า Adventure Pack Zelda Tears of the Kingdom มา มีคนถามว่าใส่ Split Pad แล้วไม่มีกระเป๋าใส่ <laughs> เพราะว่า Split Pad มันใหญ่จัด ตอนนี้เรามีกันแล้วของ HORI นะ อันเนี้ย Zelda มาดูกันดีกว่า เราจะได้มีกระเป๋าเอาไว้ใส่เครื่องพร้อมจอยไปเล่นแล้วอ่ากระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายสิ สามารถเก็บเครื่อง Switch ได้ พกจอยไปได้ด้วย อืมเอามีกระดาษ Split Pad Compact ตัวเหลี่ยมกับ Split Pad Pro ใหญ่สุดแล้วเนี่ย เออ ใหญ่กว่า MOBA อีกนะ มันสามารถพกไปได้แล้วนะจ๊ะ อย่างนี้ใส่เข้าไปเลย ด้านหน้าใส่จอยใส่อะแดปเตอร์ได้ แล้วก็ด้านใน เฮ้ย อืม ของ HORI ได้ license จากปู่โดยตรง นี่ license นำเข้าโดย Synnex อ่ะ ก็มีประกันนั่นแหละ อ๋อ เป็น crossbody นะ กระเป๋าแบบกระเป๋าสะพายไหล่ ปรับสายได้เออตัวนี้เป็นฟองน้ำ ด้านในบุฟองน้ำแล้วก็อ่าเหมือนกำมะหยี่ นิ่มๆหน่อยเออด้านหน้าเป็นกระเป๋าแบบกันน้ำกระเด็นได้นิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้แบบโดนน้ำแบบโคมๆนะ ไม่รอดนะ แอดลองใส่ Split Pad Fit มัน เฮ้ย โอเค มันใส่ได้จริง คือใบเนี้ยใส่ Split Pad Compact ได้โดยไม่ต้องถอดตัว Split Pad Pro เนี่ย มันใหญ่กว่ากระเป๋านะไงใส่ละล้นนะสำหรับคนที่มี Split Pad Pro ต้องเอาไปใส่ข้างหน้า แต่คนที่มี Compact ใส่เข้าไปได้เลย ด้านหน้าพก Joy-Con ไปเพิ่มไปเล่นกับเพื่อนอีกก็ได้ เนี่ยใส่ได้พอดี เหมือนรุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับตัว Compact ตัว Fit ถ้าใครมีตัว Pro อยู่ก็ใส่ด้านหน้าแบบนี้ รูดซิปปิดไป โอเค มันก็พกได้ กระเป๋าของ HORI ข้างหลังบุฟองน้ำอืมตรงนี้ก็สกรีนมาสวยดี Legend of the Zelda Tears of the Kingdom เป็นโลโก้ดาบสายสามารถปรับได้ คนที่มี Split Pad กระเป๋าแบบนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับการพกพาพร้อม Nintendo Switch ไป ตัวซิปเหมือนเป็นโลหะนะนี่ ปั๊มนูน HORI เป็นโลโก้ของ Zelda อืม HORI ก็ใครสนใจซื้อได้เลยจาก TinzShop จ้ะนี่กระเป๋า